I'm going under, and this time I feel there's
Someone You Loved จำเพลงนี้กันได้ไหมคะ เพลงนี้เนี่ยดังมากเลยนะคะ ก็มีความหมายว่าใครคนหนึ่งที่คุณเคยรัก ทำไมพูดว่าเคยรักอะคำว่า love ตรงนี้เห็นไหมคะ มันมีตัว D อะแสดงว่าเป็นอดีตไปแล้วไม่ได้รักปัจจุบันนี้แล้วอะค่ะ ไปแปลเพลงนี้กันค่ะ เพลงนี้จะความหมายเศร้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่า someone you love เนาะแสดงว่าตอนนี้ไม่รักแล้วนะคะ ความหมายก็จะเหมือนกับเราอยากได้ใครสักคนหนึ่งต้องการใครสักคนหนึ่งมาอยู่ข้างๆเราค่ะ มาดูกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ I'm going under and this time I fear there's no one to save me. Go under ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าลอดท้องช้างหรือลอดอะไรนะคะ แปลว่าพ่ายแพ้หรือล้มเหลวค่ะ ฉันกำลังพ่ายแพ้ ฉันกำลังรู้สึกไม่ดีนะ And this time I fear แล้วครั้งนี้ฉันก็กลัวว่าจะไม่มีใครเนี่ยมาช่วยเหลือฉัน There's no one นะ There is แปลว่ามี พอ there's no one ก็คือไม่มีใคร to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy นะไอ้ที่ฉันต้องทำทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งมวลเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันทำให้ฉันเป็นบ้าแล้วนะคำว่า drive me crazy ก็คือทำให้ฉันเป็นบ้าเป็นสำนวนนะคะ drive someone crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold คุ้นไหมคะ ฉันนะอยากได้ใครสักคนที่จะมา heal ก็คือรักษาใจ somebody to know ใครสักคนที่จะมารับรู้เรื่องที่เกิดกับฉัน It's easy to say ก็คือมันง่ายนะที่เราจะพูดหรืออยากจะได้มันมา มันพูดง่ายๆ but it's never the same แต่มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ I guess I kinda like the way you numbed all the pain. อืม I guess ก็คือฉันคิดว่านะคะ คาดว่า I kinda like the way you numb all the pain คำว่า numb all the pain ก็คือการที่ทำให้ความเจ็บปวดมันชาหรือว่าไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดพอมีคุณอยู่อะค่ะ เขาเลยบอกว่าฉันคิดว่าฉันน่ะชอบ ที่ตอนที่มีคุณอยู่อะคุณช่วยทำให้ความเจ็บปวดมันหายไป ให้ไม่รู้สึกอะค่ะ Now the day bleeds into nightfall นะคะ now คือตอนนี้นะคะมันเจ็บปวดทรมานตั้งแต่เช้าไปยันกลางคืนเลยอะค่ะคำว่า bleeds ตรงนี้มันไม่ได้แปลว่าเลือดไหลอะไรเงี้ยแต่ว่าบรรยายถึงความเจ็บปวดตั้งแต่เช้านะ day ไปจนถึงกลางคืน And you are not here to get me through it all แล้วคุณก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยอะที่จะทำให้ฉันผ่านความเจ็บปวดเหล่านี้ไปอะค่ะ Get me through ก็คือทำให้ฉันผ่านมันไปนะฮะ I let my guard down and then you pulled the rug. Let my guard down ก็เหมือนกับเราลดกำแพงลงอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราก็ไม่ระวังตัวแล้ว เพราะว่ารู้สึกดีกับเขาอย่างเงี้ย แต่พอเราลดกำแพงลงมีความรู้สึกกับเขาเนี่ยอ่ะ you pull the rug แล้วคุณก็ดึงดึงอะไร พรม คือถ้าแปลตรงตัวคือพรมอะนะคะ ดึงพรมไปแล้วก็ล้มลง อารมณ์ประมาณว่า พอฉันไม่ได้ระวังตัว คุณก็ทำให้ฉันล้มลงไปอะทิ้งฉันไว้ตรงนี้อะ I was getting kinda used to being someone you loved. ฉันน่ะเคยชินกับการที่เป็นใครสักคนที่คุณรักไปแล้วนะ ก็คืออยากยังอยากมีเขาอยู่แต่เขาไม่อยู่ I'm going under and this time I fear there's no one to turn to. มันก็รู้สึกไม่ดีกันรู้สึกพ่ายแพ้เนาะแล้วก็กลัวว่าจะไม่มีใครให้หันไปหาค่ะคำว่า turn to ก็คือหันไปหานะ ข้างบนนะคือบอกว่า no one to save me ไม่มีใครจะมาช่วยเหลือฉัน แต่นี่บอกว่ากลัวว่าหันไปแล้วก็จะไม่มีใครอยู่แล้วอะ แล้วจะมีท่อนจบว่า I was getting used to being someone you loved. ตอนนี้ฉันก็คิดว่าฉันก็เคยชินกับการที่เป็นแค่คนที่คุณเคยรักไปแล้วล่ะอ๋อทำไมมันเศร้าจังเลย อันนี้คือคุณนักร้องนำนะคะ คุณลุยส์นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นโรค Tourette syndrome นะคะ เป็นโรคที่มันมีอาการกระตุกกระตุกอะค่ะ ถ้าเราดูในคลิปตอนแรกอาจจะเห็นนิดหน่อยว่าเขาดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็มีแฟนๆ เป็นกำลังใจให้มากเลย เพราะว่าเพลงเขาเพราะมากนะคะ แล้วก็ตอนคอนเสิร์ตเนี่ย ตอนที่เขามีอาการนี้ขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงไม่ได้อะแฟนๆ ช่วยกันร้องเพลงไปกับเขาแบบเห็นแล้วมันประทับใจมากเลยค่ะ ถ้าอยากเห็นเนี่ยพิมพ์บอกไว้นะคะ เดี๋ยวครูหนุนจะเอาภาพนั้นมา พยายามไปหาภาพนั้นวิดีโอนั้นมาให้นะคะ ใครชอบเพลงนี้หรือรู้จักเพลงนี้กันบ้างไหมคะ ถ้ารู้จักหรือชอบเนี่ยพิมพ์บอกครูหนุนไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะคะ ตอนนั้นดังมากเลยอะมันเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็ซึ้งแล้วก็เศร้าไปด้วยกันน่ะนะคะ หรือว่าชอบเพลงไหนพิมพ์บอกไว้ก็ได้นะคะ ครูหนุนจะได้มีไอเดียเอามาแปลนะคะ มีเพลงโปรดเพลงไหนกันบ้างคะ พิมพ์บอกครูหนุนไว้หน่อยนะ ถ้าสนใจจะเรียนมินิคอร์สนะคะ กดตรงนี้ ถ้าสนใจจะเรียนเป็นคอร์สใหญ่ไปเลยนะคะ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงนั้นมีคำว่าสอบถาม ทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้ะ บาย.